ถ้าคุณกำลังมองหาบริการรับดูแลสวนรายเดือน โซ เราพร้อมให้บริการดูแลสวนพื้นที่ขนาดใหญ่ โดยทีมงานผู้ชำนาญการ มีทีมที่ปรึกษามืออาชีพ มีทีมหัวหน้าดูแลหน้างานอย่างใกล้ชิด พร้อมห้องแลบวิเคราะห์ดินเพื่อวางแผนบำรุงอย่างตรงจุด ด้วยประสบการณ์การให้บริการกว่า สี่สิบ ปี ภายใต้มาตรฐาน ไอ SO หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง ด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม จึงทำให้เราเป็นผู้นำในการบริหารจัดการงานภูมิทัศน์อย่างครบวงจร โซ บริการรับดูแลสวนรายเดือนสำหรับพื้นที่ขนาดใหญ่